ครึ่งทางแล้ว เกือบตาย ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคนดูสภาพ เหนื่อยมากกว่าจะผ่านมาได้นะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งก็คือเวียนหัวมาก นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องพักนะ เข้ามาก็จะมีเตียงเลยนะคะ มีผนังแบบสุดเท่
ก็มี เบาะมีกระจกแบบเต็มตัวสุดยอดเบอร์แล้วก็มีดูดิทุกคนเขามีให้ด้วยนะผ้าเช็ดตัวแบบไม่ได้เอามาเลยมีร่มด้วยนะ
มาดูห้องน้ำกัน นี่แอบเปิดไฟไปเลยนะ
นี่ ห้องน้ำมีอะไรบ้างดูมีนี้ด้วยนะครับ
เท่าที่อ่านมาก็คือที่พักส่วนใหญ่จะไม่มีแอร์นะคะ แต่คือแบบเข้ามาแล้วห้องเย็นมาก
แบบตอนแรกนึกว่าเปิดแอร์แต่แบบมองทีอ๋อคือมันไม่มีแอร์นะคือแบบเย็นมากทุกคนขนาดแบบไม่ได้เปิดพัดลมคือเย็นเลยอะเย็นมากเลยอะ อากาศดีมาก
จะเป็นวิวทางหน้าต่างนะคะทุกคน อาจจะมองไม่เห็นบ่อเท่าไหร่ แต่ก็เห็นอยู่นะ เห็นไหมนี่คือแบบบ่อ ที่เป็นตรงกลางนี่ข้างหน้าก็จะมีเหมือนที่ไหว้เป็นศาลเจ้าพ่อนะคะ ว่าจะเข้าไปไหว้อยู่นะ ก็เดี๋ยวไปตองนะคะ ขอไปเก็บของแล้วก็ พักเหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะทุกคน ก็เดินออกมา หน้าที่พักเลยนะคะ ออกมาไหว้ ศาลเจ้าพ่อนะคะ เดินลง แล้วก็กำลังจะเดินไปตลาดอีตองนะคะ ทุกคนก็คือเมื่อกี้โทรไปถามแบบที่พักใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่โทรไปถามแบบว่าคนขับรถพาเที่ยวอะไรเงี้ย
ก็คือว่าน้ำตกไปไม่ทันแล้วคือมันต้องรอแบบว่าผู้โดยสารให้ครบก่อนถึงจะออกได้ไม่งั้นก็ต้องเหมานะทุกคนซึ่งมันปิดสี่โมงตอนนี้ก็ สามโมงจะครึ่งแล้วถ้าเกิดรออีกก็คือน้ำตกปิดพอดีนะคะ
ก็ได้ไปแค่เนินช้างศึก ซึ่งก็ต้องรอประมาณสี่โมงครึ่งนะ เพราะงั้นก็จะไปเดินตลาดก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนเจอที่ห้อยป้ายเลยนะเห็นไหม เขาแบบว่า ต้องมาห้อยป้ายกัน นี่เราก็ได้ขนมมานะคะทุกคนแล้วก็ไปแวะซื้อของฝากมานิดนึง เดี๋ยวเราไปหาที่กินก่อน เราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะทุกคนซึ่งมันไม่มีที่นั่งกินอ่ะเราก็เลยจะต้องซื้อมากินในห้องนะคะทุกคน มันคืออะไรนะ ขนมอะไรโยโย่สักอย่างอ่ะทองโยใช่มันต้องกินร้อนๆกินกับนมข้น
ซึ่งเขาแบบว่าแบบเป็นมิตรมากเลยอะทุกคน ชวนคุยแล้วก็แบบว่าน่ารักมากที่ที่พักก็คือน่ารักมากทุกคนแบบน่ารักมาก
แล้วก็นี่ไปซื้อยำถั่วพูพม่ามาลองชิมดูนะทุกคน คือแบบเป็นขนมที่ไม่เคยกินนะต้องลองนะ จิ้มกับนมข้นนะ อืม อืม อร่อยอ่ะอร่อยมาก แล้วก็ที่พักเนี่ยที่เราพักอ่ะมันมีอาหารเช้าให้แล้วก็อาหารเย็นให้ด้วยนะทุกคน ก็คือแบบ สุดยอดมากไม่ได้ชิมยำถั่วพูเอ้ยไม่ใช่ยำถั่วพู ยำ อะไรนะ ลืมแล้วว่าถั่วพม่าอะไรสักอย่าง นี่ น่ากินมากดูแปลกเลยอ่ะ มันติดฟันอ่ะ อืม อืม อร่อยอ่ะ
มันแบบมันมันคล้ายๆยำมะม่วงแต่ว่า มีอะไรที่หลากหลายกว่าถั่วทุกคนคือถั่วเยอะมาก
อืม ได้ของฝากอะไรมาบ้างนี่ซื้อโปสการ์ดของน้ำตกจ่องเจดิ้นเหรอ อ่านว่าอะไรบ้างก็คือเราไปไม่ถึงนะทุกคนต้องแบบไว้คราวหน้าเพราะว่ามันไม่ทันนะคะทุกคน ก็เลยซื้อโปสการ์ดมาไว้ก่อน มีโอกาสคราวหน้าจะมานะ อืมก็ซื้อของฝากมานิดหน่อยนะคะทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวสี่โมงครึ่งจะต้องออกไปเพื่อ ที่จะไปเนินช้างศึกกันค่ะทุกคน นี่นะคะก็ประมาณสี่โมงจะครึ่งสี่โมงครึ่งนะคะทุกคนซึ่งดูแดดแรงมากเมื่อกี้ก็คือแบบว่าคนน้อยมากตอนไปเดินตลาดแต่แบบว่าน่าจะเพราะว่ามันยังแดดร้อนอยู่นะคะก็เลยยังไม่ค่อยมีคนตอนนี้ก็กำลังจะออกไปรอขึ้น รถเพื่อไปเนินช้างศึกนะคะแล้วก็เสื้อแขนยาวไปด้วยคิดว่ามันน่าจะอากาศเย็นนะ ไปกันค่ะ จะประกาศแบบว่าใส่โทรโข่งนะคะทุกคนเราก็จะได้ยินว่าเขากำลังจะไปกันแล้วนะคะทุกคน ถึงเนินช้างศึกแล้วค่ะทุกคนคือ ลมแรงมาก ใส่โฉมตะการใส่หมวกและใส่เสื้อนะคะทุกคนเพราะว่าเริ่มเย็น แต่ว่ายังมีแดดอยู่ เราดูพระอาทิตย์ตก เดินขึ้นเนิน นี่นะ มีป้ายเขียนว่าอันตรายระวังตกเขา ขึ้นมาอีกเนินหนึ่งนะคะทุกคน เหนื่อย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ ลงมาจากเนิน ช้างศึกแล้วนะทุกคนก็ <laughs> คนหนึ่งว่าชวนคุยแล้วก็ถามว่าว่ามาคนเดียวเหรออะไรอย่างนี้นะอินดี้มากนับถืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขิน กับข้าวมาเสิร์ฟแล้วเป็นของที่พักเลยนะคะทุกคนเป็นสเต็กไก่นะ นี่พร้อมกับวิว เราสามารถ ปิดไฟได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นชั้นของเรา ลองปิดไฟ ดู นี่อุ้ยมันต้องจุดตะเกียงก่อน ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้จุดตอนไปเดินเล่นดีกว่านะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนกำลังจะออกไป ดูว่ามีอะไรให้เดินบ้างมีตะเกียงด้วยแต่ว่ายังไม่ได้จุดนะ เดินไปดูกันดีกว่า หนาวมาก มากอะทุกคนแบบว่าไม่มีคนเดินเลย ไม่กล้าเดินต่อแหละ ยังดีที่ยังพอมีไฟร้านอาหารนะ กลับนะคะทุกคนมันไม่มีอะไร <laughs> เมื่อกี้ถามพี่เขาเขาบอกว่ามีแค่ป้ายเข้าหมู่บ้านแล้วก็ป้อมตำรวจนะคะ เราเดินกลับไปหาที่นั่งเล่นดีกว่า อากาศดีมาก ซึ่งคนก็น้อยมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังนั่งชิลนะคะหาที่นั่งชิลได้แล้วพร้อมกับตะเกียงคู่ใจนะ เดินลงเนิน